โอ้เบสทลายโลกเลย
แล้วไอ้เขียวๆข้างหลังคืออะไรฮะ
เขากันมันหนูเข้าไงมันเป็นรูไง
อ๋อไม่ใช่รูระบายอากาศอะไรพวกนี้เนาะ
เป็นรูระบายเขากันตัวแมลงอะไรเข้าไปไง
โอ้ยเบส พอๆกับลำโพงกลางแจ้งเลยฮะ แต่มันละเอียดกว่านะใช่ อันนี้เป็นตัวนี้นะฮะ Cerwin-Vega นะ โอ้โหสะเทือนนะสะเทือน โอ้โหเบสสะเทือน มีอะไรอยู่ด้านหลัง สะเทือน
โอเคแล้ว มีรุ่นเฮฟวี่เวทเหมือนกันนะ
15
มีรุ่น15 นิ้วเหมือนกันหมดเลยนะ เนี่ยรุ่นเฮฟวี่เวทเหมือน15 นิ้วเหมือนกันหมดเลย
นี่ฮะ15 นิ้วเท่ากัน
15 นิ้วเหมือนกัน
อันนี้10อันนี้15ด้วย
นี่ก็15 สองคู่นี่ 15นิ้ว
15 สองคู่ อันนี้เท่าไหร่นะฮะ 20,000 25,000
275 275
27,500 Cerwin-Vega นะ ของอเมริกา
เท่าไหร่เปิดไว้เลย298
ฮะ
298เนี่ย
บอกสีแดงอันนี้เดิมๆเลยใช่ไหม
จำราคาไม่ได้298
ผมเคยไปเจอก็เป็นแต่เป็นเครื่องเสียงกลางแจ้งนะลำโพงสีดำใหญ่ๆไม่เคยเจอวินเทจไง โอ้โห เคลือบเลย
ทีนี้มาฟัง AR ดู AR ARM6
ตัวไหนตัวนี้
ใช่ นี่ฝั่งหวานๆนะฟังคู่นี้ อันหนึ่งลดให้ผมนิดนึง